สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปและข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราไม่ทิ้งกันเปิดลงทะเบียนขอรับเงิน ห้าพัน บาทนาน สาม เดือน เฉพาะคนตกงานนะคะ ก็กลายเป็นเรื่องที่เหล่าแรงงานลูกจ้างนอกระบบประกันสังคมนะคะ ก็ให้ความสนใจอย่างมากนะคะ สำหรับการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนนั้นนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการที่สองนะคะ ในการดูแลและก็เยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ซึ่งการขอรับเงินชดเชยรายได้ ห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือนนะคะ ก็คือจะได้ในเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะคะ ก็คาดว่าจะมีจำนวนทั้งหมดนะคะ ที่จะได้รับก็ สาม ล้านคนนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนะคะ แต่จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ในระหว่างเซตอัพระบบอยู่นะคะ โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ แล้วก็การลงทะเบียนก็ยุ่งยากไหมนะคะ ก็ ต้องมีเอกสารอะไรบ้าง และจะได้รับเงินที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มก็จะรวบรวมขั้นตอนทีละสเต็ปมาฝากกันนะคะ เรามาดูนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องเป็นแรงงานนะคะ แล้วก็ลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนะคะ หลักฐานที่ต้องเตรียมเพื่อลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ แจกเงิน ห้าพัน บาทก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลนายจ้างนะคะ ลงทะเบียนได้ลงทะเบียนได้ที่ไหนก็คือ ช่องทางออนไลน์นะคะ ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนให้ ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสาม นี้นะคะ สอง ช่องทางออฟไลน์นะคะ ก็สามารถติดต่อที่ธนาคารของรัฐได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ การรับเงินเยียวยานะคะ ก็คือ หนึ่ง ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สอง โอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ก็มีข้อมูลมาฝากกัน นะคะ สำหรับมาตรการเยียวยาแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนะคะ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตอบคำถามหลายๆคำถามนะคะ ซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มีรายละเอียดที่แม่บุ๋มทราบคร่าวๆนะคะ ก็คือ คำถามแรกนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านลงได้ไหม ตอบเลยนะคะว่าไม่ได้นะคะ เพราะไม่อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับเงินนะคะ สอง มีมามีประกันสังคมมาตรา สามเก้าสี่ศูนย์ ลงได้ไหม ตอบเลยว่าลงได้นะคะ สาม ชาวไร่ชาวนาสวนยางมีสมุดเขียวสามารถลงได้ไหม คำตอบนะคะก็คือลงไม่ได้นะคะ เพราะได้รับเงินช่วยเหลืออย่างอื่นอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น เงินประกันรายได้นะคะ ค่าชดเชย นั่นนี่เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับชาวเกษตรกรนะคะ สี่ อาชีพอิสระค้าขายรับจ้างลงได้ไหม ตอบเลยว่าลงได้นะคะ ถ้าได้รับผลกระทบนะคะ เช่น ทางรัฐสั่งปิดตลาดนะคะ สั่งปิดร้านอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ห้า ผลกระทบที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงินคืออะไรก็คือ โดนเลิกจ้างนะคะ โรงงาน ร้านอาหาร สถานที่ทำงานถูกปิด ค้าขายไม่ได้ ตลาด ร้านค้า โดนปิด ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ หก หลักฐานนายจ้างนะคะสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระ ก็คือค้าขายคืออะไรนะคะ หลักฐานของตัวเองที่มีอยู่สถานที่ทำงานนะคะ หรือ อาจจะเป็นรูปภาพรูปถ่ายนะคะ ก็ยังไงก็รอประกาศชัดเจนอีกทีนึงนะคะว่า ลงตกลงนะลงได้ไหมนะคะ ก็ทราบข้อมูลเพียงคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าระบบเปิดให้ลงทะเบียนได้เมื่อไหร่แม่บุ๋มจะมาอัปเดตให้ทราบโดยทั่วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ